รู้ที่ไหนดับที่นั่นเกิดที่ไหนดับที่นั่น เกิดที่ไหนสัญญาจำได้ที่นั่นรู้ที่ไหนสัญญาจำได้ที่นั่น สัญญาจำได้ที่ไหนปรุงแต่งว่าเสียงเกิดที่นั่น แล้วสลายไปสู่ที่นั่นที่นั่นคือที่ไหน ที่ไหนที่รู้จะดับที่รู้ที่ไหนที่จำจะดับที่จำที่ไหนที่ปรุงจะดับที่ปรุง มันจะเกิดที่ไหนจะดับที่นั่นใช้คำอย่างนี้ เกิดที่ไหน มันก็เกิดถ้าวิญญาณก็เกิดที่รู้ ถ้าสัญญาก็เกิดที่จำ ถ้าสังขารก็เกิดที่ปรุง ถ้าเวทนาก็เกิดที่เสวย มันก็มีแค่นี้ ที่ว่ามันเกิดที่ไหนมันจะดับที่นั่น ถ้าไปรู้อย่างนี้มันไม่ไปไหนมันก็อยู่ที่มันนั่นแหละ มันไม่ได้ลึกแต่มันไม่มีไปรู้ไงตัวทำหน้าที่รู้เนี่ยมันไม่มีมันมีรู้อยู่แล้วแต่ตัวกำกับรู้ว่านี่คืออะไรตัวนี้คือสัมปชัญญะ สติจะมาแยกอีกทีหนึ่งว่านี่คือ วิญญาณนี่คือสัญญานี่คือสังขารนี่คือเวทนา นี่คือเกิดดับ นี่คือขยะนี่คือวยะ นี่คือสมุทัย สมุทัยคือเกิด สมุทัยวยะคือเสื่อม เห็นว่ามันเกิดมันจะเสื่อมเกิดจะเสื่อมเกิดจะเสื่อมเกิดจะเสื่อมเนี่ย มันง่ายยิ่งกว่าไปนั่งฝึกหรือเดินฝึกอะไรอีกเห็นไหมเนี่ย มันตลอดเวลาใช่ไหมมันเกิดอะ แทบไม่มีเวลาที่มันจะหยุดเลยเสียงอะแต่มันหยุดเป็นช่วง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 ของมันเนี้ยเกิดหายไปหายไปแป๊บแป๊บมันมีช่วงว่างของมัน ในเสียงเนี่ยมันจะมีช่องว่างของเสียงอยู่ แล้วมันจะหายแล้วก็เกิดหายแล้วก็เกิดหายแล้วก็เกิดใหม่ เสียงนี้จึงมีการเกิดและเสื่อมไป มันมีผู้รู้อยู่ตัวหนึ่งคือวิญญาณมีผู้จำอยู่ตัวหนึ่งคือสัญญามีผู้ปรุงคือสังขารสามตัวมัน ไม่มีใครก่อนใครหลัง มันจะทำหน้าที่รวมๆกันเหมือนกับเชือกสามเกลียวมันพันแล้วก็รวมด้วยกัน เหมือนเราเห็นปุ๊บเนี่ย เห็นปุ๊บ มันมีวิญญาณ เจ้าสัญญาจะจำได้ว่านี่คือเห็ด แล้วก็สังขารจะปรุงมาเห็ดแต่ถามมึงเป็นเห็ดเหรอมึงเป็นรู้เหรอมันก็ไม่เป็นอะไรดอก แล้วเป็นอะไรอ่ะ เป็นวิมุตติคือหลุดพ้นจากสมมุติ ทำไมถึงเรียกว่าวิมุตติแต่ปองรู้ไหมทำไมถึงเรียกว่ามุตติวิมุตติแกรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะไม่มุดเขามดลูกอีกจึงเรียกว่ามุต ถ้ายังเขามดลูกอยู่ยังมุด มุดเขาไหนมุดเขามดลูก เข้าใจยัง วิมุตติแปลว่าไม่เขามดลูก แปลว่าหลุดพ้นจากมดลูกจึงเป็นวิมุตติหลุดพ้นแล้ว ถ้ายังมุดเขามุดออกก็ยังติดสมมุติมุดไหนก็มุดเขามุด <laughs> วิมุตติก็คือมันก็ไม่มีสมมุติ มันไม่มีสัญญาไม่มีวิญญาณไม่มีไอ้วิญญาณไม่มีสัญญาไม่มีสังขาร ไอ้นี่เขาเป็นสมมุติ ไอ้วิญญาณเป็นสมมุติ ไอ้สังขารเป็นสมมุติ ไอ้สัญญาเป็นสมมุติแต่ไม่มีสมมุตินี้มันเดินออกไม่ได้ มันเดินเข้าไปติด มันจึงอาศัยบันไดตัวนี้เดินออก ถ้าไม่มีอันนี้มันไปสู่วิมุตติไม่ได้มันจะไปติดสมมุติ แล้วถ้าไม่รู้ว่าสมมุติมันก็ไปติดสมมุติ วิมุตติมันคือไม่มีสมมุติ เขาเรียกวิมุตติหลุดพ้นมันหลุดอะไรก็หลุดจากสมมุติ สมมุติเลยมุดเข้ามุดออกนั่นแหละ มุดเข้าไปแล้วก็มุดออกมาไหม นั่นมุดเข้ามุดออกอยู่นั่นเลยเด็ก พวกมันเนี่ยมุดเข้ามุดออกไม่เสียงมันนี่ <laughs> มันเข้ามันก็ออก เข้ารูไหนก็ออกรูนั่น มาแล้ว มาแล้ว
สมมติว่าฝนตกมานะ
สมมติว่าฝนตกแล้วก็หายไป เฮ้ยนี่อะไร เวทนาไปกลัว กลัวสัญญาเก่าเลยปองทำไมงงกันนะปอง นึกหลง กลัวสัญญาเก่าเนี่ย ทำไมงงจริงเลย กลัวสัญญาเก่าๆแม่มันน้อยเนี่ย เงาะก็กลัวคนจะตายเลยเฮ้ย กันก็เห็นคนกันก็กลัวจะยิงกันจะฆ่ากันเลย จริง มันน่าสงสารสัตว์ตะวันโลกเนอะ เหลืออีกถึง2 โลไหมตา ชีวิตสิ้นไปเช่นนี้หนอ ชีวิตเดินเข้าไปใกล้เข้าไปสู่เป้าหมายแล้ว เป้าหมายแห่งความเสื่อมสลาย ต้องเช็คเป็นระยะระยะระญาติเราออกนี่ญาติเรามาอย่างนี้กันนี่
สายสเปรย์
ไม่ต้องเอาแล้วญาติของเราไปแล้ว ดึงออกสักที่นี่ได้หนึ่ง เพราะเขาต้องการเรา สละเลือดเป็นทาน ได้บุญหลาย เลือด ไปขึ้นไป เถาวัลย์ที่มันพันมันเกี่ยวนี่เหมือนชีวิตมนุษย์ เกี่ยวพันด้วยธุรกิจหน้าที่การงาน หน้าที่การงานหน้าตาเกียรติยศชื่อเสียงผูกพันด้วยบุญและบาปผูกพันธนาการไว้ นี่เองนะนี่นะลอง สายยุทธ สายหยุดเกิดผล หยุด เดี๋ยวก็โล่งชีวิตเดี๋ยวก็ซึมเดี๋ยวก็โล่ง เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้ง ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย เดี๋ยวก็โปร่งโล่งเดี๋ยวก็ซึมทึบ อารมณ์ทั้งหลายเปลี่ยนแปลงเช่นนี้หนอ ไม่ใช่เพียงอารมณ์ แม้ผู้รู้อารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ไม่ใช่อารมณ์อย่างเดียวดูสิ ใหญ่ขนาดนี้เขายังต้องเสื่อมสลายลงสู่ปฐพีดล แก่นขนาดนี้ยังไปแล้วคนไม่มีแก่นเลยจะเหลืออะไรเล่า ต้นไม้เขายังมีแก่นสารให้อยู่ในโลกได้นาน มนุษย์หาแก่นไม่ได้ แล้วจะอวดดี ถือเนื้อถือตัวว่ายิ่งใหญ่เหนือโลก ทำเกราะคุ้มกันตัวเอง ทำประกันชีวิต ทำเงินประกันไว้เหมือนประกันแก่ประกันเจ็บประกันตาย เอานี้ ไฟนี่เองเหลือแต่โคม ได้เท่านี้เอง ประกันชีวิต ตัวสัตว์ประหลาด แค่นี้
ที่ของเสื้อ แค่
สีเขียว ประชากรของสิ่งมีวิญญาณเนี่ยโอ้โหมากมายจริงๆเพราะวิญญาณเหล่านี้ไม่สามารถจะแจ้งเหตุปั้นแจ้งปัจจัยได้มนุษย์ดีกว่าตรงนี้ตรงว่า รู้แจ้งแล้วแต่โง่ มนุษย์รู้แจ้งแต่เกิดยึดมั่นถือมั่น เขาก็มีวิญญาณแต่วิญญาณเขาไม่ถูกพัฒนาให้มีปัญญา เขาจึงไม่รู้อะไรควรเกิดมาแล้วมาเกิดมาทำไมมีเป้าหมายชีวิตคืออะไร มนุษย์ ถ้าไม่มีเป้าหมายชีวิตก็มาหาอะไรมาศึกษาอะไรมันก็เหมือนกับ จักจั่นที่ตายไปแล้วเกิดมาเอากัน เกิดมากันเอากันตายเดี๋ยวก็ตาย พอเอากันเสร็จแล้วออกลูกอยู่ใต้ต้นไม้ลูกก็ลงมาตัวเองก็ตาย เกิดมาเอากันแล้วก็ตายลูกก็มาร้องรำทำเพลง มาร้องเพลงสนั่นหวั่นไหว ไวยพจน์เพชรสุพรรณผ่องศรีวรนุชเห็นไหมสุเทพวงศ์กำแหงชลินนันทนาครยังได้ยินเสียงไหม นักร้องรุ่นเก่าร้องอ่ะ รุ่นใหม่ก็มาร้องรำทำเพลงเอากันอีก มาร้องรำเอากันเหมือนสัตว์เนี่ย เกิดมาก็ได้แค่นี้ แต่ไม่ได้เห็นเลยว่าเกิดมาเพื่อเห็นความเสื่อมสิ้นเสื่อมสลาย ไม่เห็นธรรมะของพระศาสดา ถึงเห็นก็มายึดเอาพระศาสดาว่าพุทธเจ้าเป็นพุทธรูปเป็นเจดีย์เป็นโบสถ์เป็นวิหารพุทธเจ้าไม่ใช่พุทธรูปพุทธเจ้าไม่เจดีย์ไม่ใช่โบสถ์ไม่วิหารพุทธเจ้าเป็นพยวยะ ท่านทั้งหลายขยะวยะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ถึงความไม่ประมาทเถิด เห็นขยะนั่นแหละคือพุทธเจ้าเห็นวยะนั่นคือพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพุทธเจ้าผู้ใดเห็นพุทธเจ้าเห็นนั้นเห็นธรรมธรรมคืออะไรหนอพระเจ้าค่ะ ธรรมก็คือสิ่งใดที่เกิดสิ่งนั้นต้องเสื่อมเป็นธรรมดา อะไรเกิดเล่าพระเจ้าค่ะตาเกิดแล้วรูปเกิดแล้ว จักขุวิญญาณเกิดแล้วจักขุสัมผัสเกิดแล้วจักขุสัมผัสสัจจาเวทนาเกิดแล้ว จักขุสัมผัสสัจจาตัณหาเกิดแล้ว สุขทุกข์เกิดจากจักขุสัมผัสเกิดแล้ว สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นสุขขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขขังวาสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ราสักขินาโทสักขินาที่เกิดจากจักขุสัมผัสก็เสื่อมไป โสตสัมผัสที่เกิดขึ้นก็เช่นเดียวกัน สุขขังวาทุกขังวาที่เกิดจากโสตสัมผัส ถ้าสุขก็คือเสียงนั้นพอใจทุกข์ก็คือเสียงนั้นไม่พอใจจะพอใจไม่พอใจสุขขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขขังวา สิ่งนั้นก็คือขยะวยะสิ้นไปเสื่อมไป นี่เองสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดสิ่งนั้นมีความดับ แม้แต่จมูกก็เช่นเดียวกันสิ่งใดที่ได้กลิ่นแล้วสิ่งนั้นก็เสื่อมไปจมูกก็เสื่อมไปกลิ่นก็เสื่อมไปวิญญาณจมูกก็เสื่อมไป ฆานะสัมผัสวิญญาณจมูกกับกลิ่นกระทบกันก็เสื่อมไปสุขขังวาทุกขังวาสุขทุกข์ที่เกิดจากวิญญาณจมูกก็เสื่อมไป สิ่งเหล่านี้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งทุกอายตนะ กายสัมผัส ชิวหาสัมผัสกายสัมผัสเย็น กายสัมผัสกาย เย็นโผฏฐัพพะ กายวิญญาณ กายวิญญาณคือกายสัมผัสรู้แจ้งรู้แจ้งและเกิดกายสัมผัสสุขขังวาทุกขังวาเนี่ย สุขทุกข์เกิดจากกายสัมผัสกระทบแล้วก็เสื่อมไปสิ้นไป สุขทุกข์ที่เกิดทางกายจึงกระทบแล้วก็พอใจพอใจก็เกิดสุขขังวาไม่พอใจเกิดทุกข์ขังวา ถ้าเกิดกลางๆอทุกขมาสุขขังวาหนึ่งวาเนี่ยเป็นเหตุ ในกาย มโนทิตาธรรมาทิตามโนวิญญาณังทิตังมโนสัมผัสโสทิโตมโน คือใจ อารมณ์คู่กับใจกระทบกันแล้วก็เสื่อมสิ้น ใจกับอารมณ์กระทบกันเสื่อมสิ้น สุขทุกข์ที่เกิดจากใจกับอารมณ์กระทบกันก็เสื่อมสิ้น จึงไม่มีสิ่งใดๆเลยที่ว่าจะคงอยู่คู่โลก ใจกับอารมณ์ที่กระทบกันแล้วก็เสื่อมไปสุขข้างวาทุกข์ข้างวาทั้งสุขทั้งทุกข์ที่ใจกับอารมณ์กระทบกัน พอใจก็เกิดสุขเวทนาไม่พอใจเกิดทุกขเวทนา กลางๆก็เกิดอทุกขมสุขเวทนา ทั้งสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดจากเหตุแล้วก็เสื่อมไปเพราะหมดเหตุหมดปัจจัย สิ่งทั้งหลายไม่ได้มีอยู่ตลอดกาลแต่สัตว์ทั้งหลายเข้าใจว่าคงอยู่เมื่อคงอยู่ก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นอดีต สุขที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเป็นอันผ่านไปแล้วทุกข์ที่เป็นอดีตผ่านไปแล้วอนาผ่านไปแล้วทุกข์เป็นอนาคตที่ยังไม่มาถึงก็ยังมาทุกข์ปัจจุบันก็จะเดินทางไปสู่อดีต จึงไม่มีทั้งสามกาลอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นเพียงสมมุติขึ้นมากระทบแล้วผ่านไป นี่แหละสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดและดับเหมือนลมที่ตรงหมดนะ อากาศที่โล่งว่างสงบ อันนี้ก็คือกายสัมผัสจักขุสัมผัส โล่งว่างสงบก็เสื่อมไป เดี๋ยวพอไปเจอคนก็ขัดเคืองมั่งพอใจมั่งไม่พอใจมั่ง หวงห่วงมั่งอะไรอาวรณ์มั่งแต่สิ่งที่หวงห่วงอะไรก็เสื่อมไป ไม่มีอะไรที่จะอยู่เป็นสาระแก่นสารได้เลยเหมือนต้นไม้ทุกต้นใบก็เสื่อมไปกิ่งก็เสื่อมไปสิ้นไป ยอดใหม่ก็ขึ้นมาแทน เปลือกใหม่ก็เคยเซลล์ใหม่ก็ขึ้นมาแทนเปลือกเก่าก็สลายไปสลายไปสลายไป สิ่งเหล่านี้แลเป็นธรรมที่พระศาสดาทรงสอนสาวกว่าท่านทั้งหลายขยะวยะสังขารทั้งหลายเสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้หนอ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านถึงพร้อมด้วยพระประมาทเถิด เมื่อท่านไม่ประมาทแล้วชีวิตของท่านจะไม่เป็นหมันเกิดมาก็ไม่เสียชาติเกิดแล เกิดมาเมื่อได้พบพุทธศาสนาแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่ไปเป็นสุขโตอยู่เป็นสุขโต มีสุขโตเป็นที่ไป นี่คือคำสอนศาสดาท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทเลยแล้วพระองค์ก็ปิดพระโอษฐ์ไม่สอนอีก คำเหล่านี้จึงเป็นยอดเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นยอดธรรมแต่ มนุษย์ทั้งหลายก็มัวแต่ไปสร้างแต่วัตถุแข่งกัน จึงไม่ได้แก่นศาสนาได้แต่ ใบสะเก็ด เล็กๆน้อยๆก็ว่าเป็นเคี้ยวก็ว่าอร่อย แก่นสารศาสนาจริงๆคือขยะวยะ ขยะ สิ้นแล้ววยะเสื่อมแล้ว ทุกอย่างทั้งเสื่อมทั้งสิ้นนี่แหละคือศาสนา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นผู้เจ้าผู้ใดเห็นผู้เจ้าผู้นั้นเห็นธรรม ธรรมก็คือสิ่งใดสิ่งมีความเกิดและดับนั่นเองว่า